ยาเสพติด ผู้นรกที่ไม่เคยให้คุณแก่ใคร ทั้งผู้ซื้อ ผู้เสพ หรือผู้ขาย ทุกคนล้วนได้รับผลกระทบที่เลวร้ายจากยาเสพติดทั้งสิ้น ปัญหาสังคมที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม เพราะมันคือสาเหตุหนึ่งของการเกิดอาชญากรรม กี่หมื่นกี่แสนชีวิตที่ต้องพบจุดจบเพราะยาเสพติด ประเทศชาติต้องสูญเสียมากมายเหลือขนานับ อีกทั้งอนาคตของอีกหลายๆคนที่ต้องดับวูบเพราะฤทธิ์ยาเสพติด
ป้องกันภัยยาเสพติดก็4อำเภอเนี่ยมีมัสยิดร่วมโครงการอยู่ประมาณ170 กว่ามัสยิด นะครับเรามีวัดสามใจ แล้วก็เรามีเยาวชน ยาลันนัมบาลูเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเหมือนกัน นะอันนี้เรื่องของการป้องกันแล้วก็วันนี้ นะวันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่ง นะที่หน่วยเฉพาะกิจสงขลาได้นำมาเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดก็คือการมาแนะนำเด็กๆนะแนะนำเด็กๆก่อนเด็กๆนี่พูดอะไรยังเชื่อฟังยังปฏิบัตินะเห็นโทษแต่พอโตมาเนี่ยพูดไม่ค่อยฟัง
ถ้าลูกติดยานี่เด็กไม่ผิดนะครับ 70% มาจากความผิดของพ่อแม่จำไว้นะครับอย่าไปโทษว่าเด็กว่าติดยาเพราะว่าไม่รักดีนะครับพ่อแม่ไม่ได้ดูแลอบรม
ยาเสพติดทุกชนิดเข้าไปแล้วทำลายสมองทุกคนทำลายสมอง ทุกครั้งที่เข้าไปในร่างกาย ก็จะเข้าไปทำลายสมองเมื่อเข้าไปทำลายสมองเนี่ยความรู้สึกนึกคิดก็จะหายไป
2 3 4โอ้สุดยอด
ให้กับครอบครัวด้วยนะครับ เขาไม่ย่อท้อนะครับเขาไม่
ช่วยกันนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะสามารถที่จะมาเข้ามาช่วยน้องๆได้นะคะ
ยาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อเราเอง
แต่ทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอ
สังคมประเทศผู้ควบคุมและไม่ชอบ หาเพื่อหาแฟนยา
มีอาเซียนเข้ามาด้วย
Where'd you go? I miss you so. Seems like it's been forever that you've been gone.
She said, some days I feel like shit, some days I wanna quit and just be normal for a bit. I don't understand why you have to always be gone. I get along, but the trips always feel so long, and I find myself trying to stay by the phone, 'cause your voice always helps me to not feel so alone. But I feel like an idiot, working my day around the call that when I pick up I don't have much to say. So I want you to know it's a little fucked up that I'm stuck here waiting, at times debating, telling you that I've had it with you and your career, me and the rest of the family here singing Where'd You Go.
ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง อาจจะหน่วยเฉพาะกิจสงขลา ที่มาให้ความรู้กับ เด็กนักเรียนทาริกา ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติด เพราะในศาสนาอิสลามก็ เป็นสิ่งต้องห้ามอยู่แล้วในเรื่องของยาเสพติด
ก็ดีใจนะครับในเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าอะไรจะช่วยกันรณรงค์นะครับเพียงในบ้านเราบางทีเราไม่สามารถที่จะ
หัวเราะสองครั้ง ตะกี้อย่าหัวเราะสองครั้ง
อะไรรณรงค์ได้สมบูรณ์นะครับถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ได้มาช่วยกันในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
หัวเราะ สามครั้ง บอกว่าสามบอกว่าห้าอีก
ช่วยกัน อะไรในเรื่องยาเสพติดเพราะว่าเรารู้แล้วปัจจุบันนี้คือเรื่องเสพติดเนี่ยมันมากเหลือเกิน
บอกสามครั้งบอกห้าห้าห้า ก็ห้า
จนไม่สามารถที่จะอะไรปราบปรามได้
ไหน
แต่วันนี้คือถ้าหากว่าใน
นั่งเป็นแถวได้ไหมลูกแล้วผู้หญิงขยับมานิดลูก
ส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยกันด้วยแล้วก็ในส่วนของมัสยิดเองตอนนี้
ถอยหลังมานิดก็ได้ เอานั่งสบายๆพื้นที่เยอะแยะถอยหลังนั่งกว้าง
ก็มีการบริหารอยู่แล้วนะครับเรื่องยาเสพติดถ้าหากว่าเราอะไร ในเรื่องยาเสพติดเนี่ยบ้านไหนที่มีการค้าขายเราก็พยายามที่จะเข้าไปคุยกันในขณะเรื่องของกรรมการมัสยิด
ผู้หญิงนั่งเป็นแถวผู้หญิงนั่งสองแถวลูกสองแถวให้ตรงกัน ข้างหลัง นั่งให้ตรงกันตรงกัน
เป็นเรื่องเขาเรียกอะไรหุกมประกาศหรือว่าจัดระเบียบของระดับหมู่บ้าน
ใครจะไม่
รู้สึกว่าดีใจมาก แล้วก็อยากจะให้เข้ามาทำแบบนี้เรื่อยๆเพราะว่า
แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา
ตอนนี้นั้นคือที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือลูกหลานที่ยังเล็กๆนะเพราะว่าตอนนี้นั้นคือทุกๆคนก็รู้แล้วว่า
ผลมารูล่าก็สุกงอมเต็มที่ และเริ่มร่วงหล่นจากต้น จากนั้นฝูงสัตว์จึงพากันมาห้อมล้อมกินผลมารูล่าสุกงอมเหล่านี้
ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็คือยาเสพติดมาก ถึงเป็นห่วงมากๆเลยก็คือ เด็กที่ยังเล็กๆ
แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ว่าพี่ๆทหารเข้ามาให้ความรู้วันนี้
ก็รู้สึกดีค่ะ ได้รู้เรื่องยาเสพติดมากขึ้น และก็มีโทษของยาเสพติด รุนแรงแค่ไหนค่ะ
ยาเสพติดเป็นพิษร้ายต่อสังคม หน่วยเฉพาะกิจสงขลา จะดำเนินการโครงการดีๆแบบนี้ต่อไป เพื่อให้เยาวชนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สิบเอกโอภาสมลิเครือถ่ายภาพ สิบเอกธราธรโพธิสารวงศ์หน่วยเฉพาะกิจสงขลารายงาน